สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ชุด คอท่อไทเทเนียม ปลาย FT ตัวใหม่นะฮะ ปลายทรงกรวยนะครับผมตัวนี้ตัวท็อปของ FT ครับผมปลายทอสนะฮะ ตัวท็อปของปลายทอสจะเป็นทรงกรวยนะครับผมแล้วปาก จะเป็นปากออกมาประมาณนี้นะฮะทรงเหมือนกับพวกที่ MotoGP ใส่นะครับผม นะฮะดูคร่าวๆนะฮะนี้คอท่อไทเทเนียมนะฮะอันนี้เราคิดสูตรใหม่ขึ้นมาครับเอาไว้ใส่กับรถเดิมนะฮะรับรองสูตรนี้วิ่งวิ่งดันดันแน่นอนนะฮะผม เมื่อกี้แอดมิน ลองดูแล้วนะฮะ115นี่สบายแล้วผม ดันดันดันหน่อยดันดันหน่อยสัก ดันดันหน่อยสักประมาณ500เมตร500กว่าๆนะฮะ หมอบหมอบนิดนึง120แน่นอนนะรถเดิมๆครับไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงครับผม เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันคร่าวๆครับผม นะ เรามาลองฟังเสียงเดินเบาก่อนนะ เสียงเดินเบานะฮะ เราลองตอนค่อยๆเร่งคันเร่งนะฮะ โอเคไหมฮะ ลองเบิ้ลหน่อยฮะเบิ้ลหน่อย โอ้ สาวก ชอบสายโหดๆลั่นๆจัดไปเลยฮะ แอดมินว่าตัวนี้แม่งลั่นได้ใจมากฮะเสียงเจ๋งด้วย ลองมาดูรอบนิดนึงฮะ โอเคไหมครับโอเคไหมโอเคสนใจติดต่อเลยฮะ ตาม เฟซแอดมินเลย ขอบคุณครับ